<laughs> ไม่เชื่อเลยอ่ะ อ่ะ แก้ขัดไปก่อน ตัวเองแหวะนมอ่ะ นมออกทางปากทางจมูกอ่ะ อืม แล้วก็ร้องงอแง <laughs> เขาไม่เชื่อ หลอกเขาไม่ได้ แต่ก็ไม่ร้องนะ เมื่อกี้ร้องจากเลยอ่ะ <laughs> เอ็นดูแหละ อยากให้กินนมขวด แต่ว่า น้องอะนมไม่ย่อย แล้วนมหม่ามี้อ่ะ หมดก๊อกแล้ว อ่ะ ใช้ตัวช่วยนี้ไปก่อน ดูดไป คือข้างในเขาอ่ะ ย่อยไม่หมด มันยังมีอยู่ในลำไส้แหละ เพราะว่าเขาแหวะนมอยู่ตลอดเลย แต่เขาอ่ะ ตัวเขาเองอ่ะ จะกิน จะกินอย่างเดียว คืออยากอ่ะ หิวอ่ะ อะไรอย่างนี้แหละ แต่ร่างนมเขายังอยู่ในท้องอยู่เลย ที่กินเข้าไปมันไม่ย่อย เลยจำเป็นจะต้อง นี่แหละ หาอะไร กินแก้ขัดไปก่อน เอ็นดูอ่ะ โมโหแล้วเนี่ย น้องโมโหแล้ว เอาลูกอ่ะ อ่ะลูกก็กินไปสิ ก็แค่อยากหาอะไรดูดนี่ อืม เอ็นดูอ่ะ ตอนนี้ก็ จุ๊บเต้าแล้ว ทะเลาะกับนมอีก อืม น้องข้าวโอ๊ตนะคะ ตอนนี้ก็อายุยี่สิบ ยี่สิบสามวันละ ยังไม่ได้เดือนเลย แต่ว่าดูแล้วรู้มากแล้วเนี่ย เดี๋ยวลองเอาออกดูนะ ขี้ตาหยอมแยมเลย อืม หิวมากอ่ะ น่าสงสาร ขี้ตาหยอมแยมเลย อืม